คือคนชอบคิดว่าเอ้ยเป็นร่างทรงหรือเปล่าลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็เชื่อแหละเราเชื่อว่าว่าท่านมาอะไรเงี้ยในระหว่างรำอ่ะเราตั้งใจที่จะรำถวายปู่กับย่าพญานาคเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความสุขที่เราได้รำหนูก็ไม่รู้เวลารำหนูจะหุบยิ้มไม่ได้เลยคือเอาจริงๆมันจะไม่ไม่ไปตามท่าที่ซ้อมที่รำนั่นก็คือไม่ไม่ได้ซ้อมหมายความว่าซ้อมมาแต่ไม่ใช่ท่าที่ซ้อม จริงๆมันมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่อัศจรรย์หรืออะไรอะค่ะคือคนชอบคิดว่าเอ้ยเป็นร่างทรงหรือเปล่าลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หนูว่ามันเป็นเหมือนแบบมันอยู่ที่ใจเราอะคือเหมือนถ้าใจเราระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระลึกถึงองค์ปู่องค์ย่าที่เราที่เราศรัทธา เราก็จะเหมือนรำตามเนื้อเพลงแล้วก็มันเกิดอาการเกร็งของร่างกายอันนี้ตามหลักนะที่หนูไม่ได้แบบ ไม่ได้ไสยศาสตร์อะไรเลยอ่ะก็คือมันเกิดการเกร็งของร่างกายนี่ตอนนี้มือหนูยังสั่นอยู่เลยเออแบบมันมันมันเอาขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> มันคือมันเกิดการเกร็งของร่างกายร่างกายมันมันผิดรูปก็คือเรารำเราเกร็งเป็นเวลานานๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหนื่อยขามันก็จะสั่นมือมันก็จะสั่นอืมแต่ว่าในส่วนของถ้าเกิดใครมองว่าเฮ้ย เป็นความเชื่อว่าแบบทำไมดูแบบไม่เหมือนธัญญาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆเราก็รู้สึกตัวทุกอย่างนั่นแหละค่ะ คือตอนแรกอะหนูก็ตกใจนะคะแต่ว่าพอหลังๆมาหนูเริ่มรู้แล้วว่า เอ่อคือเราก็เชื่อแหละเราเชื่อว่าว่าท่านมาอะไรเงี้ยแต่เราก็แบ่งครึ่งหนึ่งก็คือมันก็คือปฏิกิริยาของร่างกายที่มันที่มันเกร็งตัวคือการรำเราต้องเกร็งตลอดเวลาใช้ใช้ทุกส่วนของร่างกายอะค่ะมันก็จะทำให้ปวดเมื่อยคือเดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้หนูตื่นไปหนูก็ต้องปวดเพราะว่าเนี่ยถ้าเป็นอาการแบบมือยกมือขึ้นแล้วสั่นเงี้ยคือปวดแน่ๆพรุ่งนี้ในระหว่างที่ก่อนที่เราจะรำอะค่ะหนูก็จะไหว้องค์ปู่องค์ย่าอะไรอย่างเงี้ยไหว้ครูบาอาจารย์ก็จะเห็นว่ามีพานครูอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้เริ่มรำแบบจริงจังอะเราก็รู้สึกว่าเออครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเราต้องมีพานครูนะอะไรอย่างงี้เออหนูก็ระลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ในระหว่างรำอะเราตั้งใจที่จะรำถวายปู่กับย่าพญานาคเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความสุขที่เราได้รำหนูก็ไม่รู้เวลารำหนูจะหุบยิ้มไม่ได้เลยเวลารำจะจะยิ้มตลอดจริงๆอ่ะคือคนก็เหมือนแบบถ้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็เคยมีคนบอกอยู่ว่า เราอะถ้าเปิดจริงๆอะเราจะได้นะเราจะแบบดูดวงเราจะมีเซนส์แรงนะอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวหนูหนูไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นเออเราก็อยากเป็นคนธรรมดาที่มีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาแบบมนุษย์ทั่วไปค่ะอันนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เคยแบบลองทำแต่ว่าถามว่าเวลาจะรำอ่ะนึกถึงบอกให้ท่านมาประสิทธิ์ประสาทท่ารำให้เพราะว่าเวลาที่หนูรำอ่ะ คือเอาจริงๆมันจะไม่ไม่ไปตามท่าที่ซ้อมที่รำนั่นก็คือไม่ไม่ได้ซ้อม หมายความว่าซ้อมมาแต่ไม่ใช่ท่าที่ซ้อมมันพิ้วมันไปเองของมันตอนแรกกลัวเลยค่ะครั้งแรกเลยที่ไปรำกับอาจารย์เติ้ลตะวันที่อุบลราชธานีอ่ะก็คืออันนั้นคือครั้งแรกที่เป็นอาการแบบนี้อาการสั่นอ่ะแล้วก็เฮ้ยเราเป็นอะไรทำไมใจสั่นขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอครั้งที่สองที่สามมาก็เริ่มเริ่มรู้สึกแล้วเริ่มเริ่มตั้งตัวได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่ามีก็มีบางครั้งที่ไม่เป็นนะคะมีบางครั้งที่รำเป็นท่าปกติแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกร็งร่างกายขนาดนี้แต่จะมีบางที่ที่เป็นแบบเนี้ยเป็นคนที่ชอบชอบฝันก่อนเกิดเรื่องที่ไม่ดี ก็ก็จะก็จะฝันเป็นลางบอกเหตุตลอดแล้วเป็นจริงๆล่าสุดเหรอคะก็นานแล้วนะจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างสมมติอ่ะถ้าสมมติว่ามีคนในบ้านเราจะป่วยจะไม่สบายอย่างเงี้ยเราจะฝันก่อนเลย แล้วมันจะมีลางแบบฝันว่าฝันว่าผมตัดผมอะไรอย่างเงี้ยหนูจะฝันไม่ดีเรื่องตัดผมถ้าตัดผมมันจะมีคนไม่สบายเลยในบ้าน
ซึ่งก็จริง
ใช่ค่ะก็เราก็จะรู้แต่บางอย่างเราไม่รู้พอมันเกิดขึ้นแล้วก็อ๋อแสดงว่าเป็นเพราะฝันอันนี้แน่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็มีช่วงหนึ่งที่เข้าลึกๆจริงๆก็คือไปนั่งสมาธิในป่าช้า แล้วก็ไป นั่งอยู่ในนั้นสองชั่วโมงอะค่ะก็เป็นการฝึกจิตฝึกกรรมฐานให้เราแบบนั่งเหมือนเรานั่งอยู่กับผีคนเดียวอะสองชั่วโมงแล้วก็มีคนเข้าไปรับอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็หนักอยู่จนจนหนูก็รู้สึกว่าหนูมีสมาธิมากขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเวลาเราไปไหนมาไหนอะเราก็จะ ไม่ค่อยกลัวแล้วเพราะเราผ่านตรงนั้นมาคือมันหนักที่สุดแล้วเงี้ยค่ะ